รวมรถเก๋งที่ Star Car ผ่อนไม่เกิน 6,000 เริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะแบรนด์มิซูของเรา Attrage ค่ะ วันนี้ได้รถปี 22 กันไปขับเลยนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 319,000 บาท ดาวน์ 0%ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,600 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนอีกคันหนึ่งแบรนด์มิซูเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากได้ตัว 5 ประตูต้องมาตัวมิราจคันนี้เลยนะคะ 239,000 บาทนะคะ ดาวน์ 0%ผ่อนอยู่ที่ 4,500 บาทค่ะ ส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์นิสสันนะคะนิสสันอเมร่าทั้งคู่เลย แต่สีเทาคันนี้จะเป็นตัว E นะคะปี 19 ค่าตัวอยู่ 259,000 บาทนะคะ ดาวน์ 0%ลูกค้าก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,700 บาท ส่วนอีกคันหนึ่งค่ะ ใครอยากได้สีแดงแรงฤทธิ์ขึ้นมาหน่อยนะคะ มาตัวสปอร์ตเทคกันได้เลยปี 19 เหมือนกันค่ะ 279,000 บาทนะคะ ดาวน์ 0%ก็จะผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ 5,000 เท่านั้นค่ะ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ แบรนด์หลักของเราเลย ใครอยากได้ความอึดถึกทนนะคะ มา Toyota ได้เลยค่ะ Toyota Vios ปี 15 ตัว G นะคะ วันนี้อยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 4,700 บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ปีขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ มาตัว Vios Entry ปี 19 ได้เลยนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 329,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ ดาวน์ 0%เหมือนกันก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 เท่านั้นค่ะ ส่วนคันสุดท้ายนะคะเบาที่สุดในบรรดารถเก๋งที่เรามีแล้วนะคะ เผื่อใครอยากได้รถเก๋งผ่อนเบาๆอันนี้ตรงบีฟเลยนะคะเซเลริโอของเราค่ะ ปี 18 ไมล์แค่ 50,000 ต้นเท่านั้นนะคะ และยังได้เกียร์ออโต้กันไปด้วยค่ะ 189,000 บาทนะคะ ดาวน์ 0%ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,500 บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะสำหรับใครที่มีสลิปนะคะ 12,000 ขึ้นไปสามารถออกรถที่หนูพูดมาได้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็แค่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ